สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านคลองตูกหมู่ที่1ค่ะ อันนี้คือวิทยากรของเรานะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
สวัสดีจ้าลุงชื่อสมบัติใจกระจ่างเป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองตูหมู่ที่1
ที่มาที่นี่ของวิสาหกิจชุมชนมาได้ยังไงคะ
อ๋อเรื่องวิสาหกิจชุมชนที่นี่ก็ครั้งแรกก็ได้ขอประมาณไปทางเทศบาลตำบลกระปางแล้วก็ทางหน่วยงานทางไอ้ บริหารของกระปางก็ ให้งบประมาณมาให้เป็นของใช้ ทางเทศบาลได้ เอากลุ่มวิสาหกิจที่ได้รวมกลุ่มกันแล้วก็ประมาณ50คนไปดูงานที่จังหวัดพัทลุง ที่สวนทำกล้วยจากของ ตำบลปันแตจังหวัดพัทลุงไปดูงานมาแล้วก็มาเริ่มทำก็มีอาจารย์ที่นี่แหละที่ ไอ้มาสอน
คุณลุงคะคือหนูอยากทราบว่ากล้วยฉาบอะค่ะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างไรอะคะ
อ๋อกล้วยฉาบก็ ในชุมชนมารวมกลุ่มกันแล้วก็ลงหุ้นกันหุ้นหนึ่งก็ หุ้นละ100 บาท ต่อหุ้น บางคนก็ลงไป2หุ้นหรือว่า3หุ้นหรือว่า5หุ้นก็มี ในหุ้นนี้เราจะแบ่ง การทำจะแบ่งหุ้นออกมาเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราแบ่งขายกันแล้วก็ ปีหนึ่งเราเอามาปันผลกัน6 เดือนครั้งหนึ่งมาปันผลกัน ไอ้คนที่ทำ ที่ว่ามาช่วยทำใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ ใน100%ตัดออกเป็นคนที่มาช่วยทำงานเอาไปได้คนละ 60% อีก 30% เอาไปไว้ ไปบำรุงกลุ่มใช่ไหมเพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์มาทำครั้งต่อไป แล้วก็อีก 10% ให้กับสมาชิก ที่ไม่มาทำงาน
ฮันแน่ทุกคนอยากรู้ไหมล่ะคะว่าวิธีการทำกล้วยฉาบของชุมชนบ้านคลองตูกเขาทำกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ลุงครับคือวิธีการทำมีวิธีการทำอะไรบ้าง
ก็เมื่อเราเอาวัตถุดิบกล้วยไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ เราก็มาตัดหัวท้ายแล้วก็ปอกกล้วยใส่ในน้ำแต่ว่าในน้ำมันมีเรามีส่วนผสมของเมื่อเราน้ำใส่กะลามังใช่ไหมมีส่วนผสมของเกลือ แล้วก็ ลุงบอกถูกไปเลยนี่ส่วนผสมของเกลือใส่ไปในน้ำแล้วก็ สารส้มน้ำมะนาว เมื่อเราปอกกล้วยลงไปน้ำ แช่ลงไปเลยนะครับพอ เมื่อพอเสร็จแล้วก็ ส่งกล้วยให้สะเด็ดน้ำก็ตั้งกระทะไว้แล้วพอน้ำมันร้อนเราก็สไลด์ลงไป สไลด์สไลด์สไลด์เพราะว่า พอสไลด์เสร็จเพราะว่ากล้วยมันเริ่มเหลืองใช่ไหม แล้วก็ มีที่ตักก็ตักใส่ไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรไอ้ตักแรก ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ พอเย็นใช่ไหมพอเย็นแล้วก็มันพอเย็นแล้วก็เราเอามาบรรจุถุงได้เลย ถ้าเราทำเป็นรสเค็มก็บรรจุได้เลย ถ้าเราทำเป็นรสหวาน เราจะไปชาบน้ำตาลอีกทีก่อน ถ้าเราทำ เป็นรสผงคลุกผงไฟข้าหรือว่าผงสาหร่ายใช่ไหมเราก็มาคลุกเลยแล้วก็บรรจุถุง ถ้ามีเครื่องซีลถุงเรียบร้อย
วันนี้ขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองตูกหมู่ที่1ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย